ในเมื่อเกมนี้นายไม่แก้ทางเรา เราก็จะใส่สุดนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton เช่นเคย มาพบกับแม่สาวคอนโต ในเกมนี้ครับ กลายเป็นบอส map ที่โคตรโหด ถ้าตายก็ตายด้วยความโยนของผมเอง หรือไม่ก็ป้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เต็มๆกันได้เลยครับ ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ID RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน เริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ID ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton เช่นเคยวันนี้เพื่อนๆอยากให้เล่นแม่สาวค้อนโตนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยเปิดให้ก่อนเลยเนี่ยแล้วก็เรามาดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเอาตัวอะไรมาแก้นะครับก็ง่ายๆเลยมันจะเป็นพวกทูราเมดใน offlane นะครับเป็นอันเลนเอยฟอรินิโนเอยแต่ฟอรินิโนโดนไปแล้วนะครับก็หมดห่วงน่าจะเจอแค่อันเลนตัวเดียวนะครับ อ้าวแล้วเขาเอามาเป็นซูก้ากับรุกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เราสบายมากในยุคปัจจุบันเพื่อนๆน่าจะสังเกตได้แล้วว่า มาหลอกกับมันถูกบดบังออกไปนะครับมันจะมาเป็นพวก support คลิกซิกกบพวกเนี้ยพวกตีมี่รูอี้ซะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เราสบายครับ
การต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ซานิก็น่ากลัวอยู่ซานิก็น่ากลัวอยู่ฮะในบางเกมที่ถ้าเขามานะน่ากลัวอยู่นะครับ แต่ในจังหวะนี้เรียบร้อยเพื่อนมาเติมผมก็เลยใส่สุดไปเลยครับ
ดูพลังของข้า
ตกใจนึกว่า เอาไปทำคอนเทนต์มานึกว่ารุ่นเราติดคีนะครับฝั่งตรงข้ามติดคี รุ่นเรายังเป็นพวก ประมาณนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ rune tank ไปเลยนะ rune tank ไปเลยครับ อันนี้เราชนะแบบซูกาตั้งแต่ฮีโร่แล้วนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของ item รองเท้าเกาะไว้ก่อนในช่วงแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนสังเกตที่ผมเปิดดูนะครับซูก้าเอาระเบิดมา เขาจะระเบิดในช็อตสุดท้ายให้เร็วที่สุดทำให้เราตายนะครับ
An ally has been defeated.
เพราะฉะนั้นระวังให้ดี execute นี่ นะครับ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
แล้วก็รีบเคลียร์ไปเลยครับ ให้เลเวล4เร็วที่สุดแล้วก็ไปเติมเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า แต่ดูวันเดอร์ก่อนนะครับวันเดอร์จะเข้า Dark Slayer
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หรือเปล่า
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญ
วันเดอร์เดินไปครับ
ระวัง
ดูเหมือนว่าจะบวกมังกรแน่นอน โอ้ไปฟาร์มต่อ ครับ เอาไปเลยเพื่อน เมื่อกี้แหกเลยครับ โหปรุงมาซะนานดีแหกเลย อะไรอะ หาเลยเลี้ยง เลือดนะครับ โดนยูเอะสวบทีเดียวตายรองเท้าเกาะ ตีไปเรื่อยลดเลือดไปเรื่อยครับลดเลือด ตายจังหวะนี้มาถึงนายอ่ะ ไอคิวไม่ตายเป็นยังไงล่ะ นายต้องตายภายในเองแล้วเพื่อน เกือบเหมือนกันครับเกือบขิดเหมือนกัน
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดา
แต่จะกดให้เร็วกว่านี้ก็ได้ครับ
พอแล้ว
เราชอบแบบความตื่นเต้นซะหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ของเราได้ Dark Slayer ไปแล้วบ้างครับตอนนี้มีรองเท้าเกาะมี Nightplate แค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะ Nightplate รองเท้าเกาะก็พอแล้วนะครับส่วนเมื่อกี้ผมโดนยูเอใช่ไหมผมออกไกอาร์ standard จบเลย แล้วยูเอออกถามว่าออกตัดเลือดคุ้มไหม
เมื่อมีค้อน
ก็คุ้มอยู่ในระดับหนึ่ง แต่นายต้อง damage ว่ะ damage จ๋าดึงซ้ายไปครับ ดึงซ้ายไปครับ แต่ว่าพุ่ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยจะกลับไปสวนซะหน่อยเกือบเหมือนกันนะครับ ที่ดึงซ้ายไม่ใช่อะไรนะ เรามาเติมก่อนซูก้าเพราะฉะนั้นซูก้ามันต้องโผล่ขวาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ skill เด้งเลือดไปเด้งเลือดประมาณนี้นะครับแต่ระวังให้ดี
ส่งออกไป
ไม่งั้นจะโดนสวบเหมือนยูเอะ เหมือนผมโดนยูเอะสวบอะไรวะเนี่ยงงละ เหมือนโดนยูเอะสวบแบบเมื่อกี้ ตีป้อมไปครับ เลือดน้อยยิ่งตีแรงเพราะฉะนั้นตีป้อมก็แรงครับ ไม่ไหวอยู่แล้วชนะตั้งแต่ฮีโร่แล้วมาของแก้อีก ก็ประมาณนี้ครับ ไอ้ที่เห็นเราไม่มีอติเขาตัดสินใจเข้าทันทีครับแต่เราก็ไม่เล่น
skill ultimate ยังไม่
ลาดคีไปมีจังหวะให้ลาดคีลัดไปเลยนะครับ
ถูกโจมตี
โหถ้ามีดีนายคีปนี่มันเลยนะบอกเลย กดดันฝั่งตรงข้ามแบบไม่ต้องมีเงินอ่ะอันนี้ไม่มันเลยนะ แต่มันจะเกินไปครับ ขอบคุณที่ตีให้72 บาทเลยนะ เอาสุดเพื่อนตาย กดไปก่อนเลย ที่อาจจะตามไม่ทันนะนิดนึง จริงไม่ต้องเล่นก็ได้นะ เข้าไปเคลียร์คลิปต่อก็ได้ครับว่าจะไงแล้วหลบซิกแซกหลบขวาเป็นยังไงแต่มาที่แอปเวอลูชั่น มันผิวมันจริงว่ะแม่ ผิวทั้งในเกมผิวทั้งเอวเลยเฮ้ย บ้าดิ
ศิลปะการต่อสู้
ไอ้เอาเกียร์คีไปครับขี้เกียจ
ถอยแค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
เดินเยอะด้วยบางทีก็เมื่อยมือนะ เมื่อยนิ้ว ไปกันต่อที่ ถ้าดูจากแบบแล้วตรงนี้ดีกว่า ฟาร์มต่อนิดนึงครับ ไม่เอาดีกว่า
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ถามว่าทอนเรากลัวไหม carry ที่เรากลัวผมจะกลัวพวกทีริซะมากกว่าทีริ ตัวอะไรนะจู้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 สามแตกกับลาวิวนะครับ ประมาณนี้ ไม่ใช่ฟาร์มครับ เอาละขอลอง test ไม่เอาดีกว่า คือถ้าเราพลาดโดนแก๊กดึงที่ตายได้เลยนะครับเป็นรองเท้าเกาะที่แบบโดนดึงปุ๊บโดนดูดปุ๊บเรียบร้อยเลย ถ้าเป็นแบบรองเท้ากันซีมันจะสามารถกระโดดออกได้ในบางจังหวะนะครับ ถ้าที่เคยโดนมานะรองเท้าเกาะหนีไม่ได้เลย เล่นสบายดามมาก็เล่นสบายแล้วครับฝั่งตรงข้ามไม่ได้แก้ฮีโร่เราซะด้วย
ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม ขอโทษด้วย
เข้ารูทไง เอาตัวแบก เอาตัวแบกอุ้ย หลบมาขวาหลบมาซ้ายตีเข้าไปต่อ เกือบเหมือนกันเนี่ย
ได้เวลา
แอบเสียดายเขาลุกอยู่ เนี่ยถ้าไม่ไหวจริงๆผมโดนซีซีเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับตอนนี้มันโอเคแล้วเราไม่กลัวแพนด้าแล้วนะครับ
การต่อสู้ไม่จำเป็น ธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ถามว่ากลัวอะไรกลัวมันตอนที่มัน burst ในช็อตสุดท้ายแค่นั้นแหละรองเท้าเกาะนะครับ
มาสู้รอในพุ่มไม้ก่อน
burst ช็อตสุดท้ายแล้วกด execute นี่น่ากลัว ใส่เลยปะล่ะเพื่อน ใส่เลยดิครับคราวนี้โอ้โหยิ่งป้อมตีเลือดเรายิ่ง low แล้วยิ่งแรงครับ และยิ่งแรงครับแรงครับ แรงครับดึงให้หน่อย ขอบคุณมากแก๊กขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ไม่งั้นกูตาย ใส่สุดครับวันนี้ใส่สุดไม่รู้ยูเอมีอันติหรือเปล่าโอ้โหมีเรียบร้อยครับแต่ว่าเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วคลิปเข้าแบบนี้ ปั้นไปอีกทีครับ
มีค้อน
อันนี้คือ ให้ดูแล้วนะฝั่งตรงข้ามเขาไม่แก้ผมเองนะไม่ใช่ผมแบบเอ้ยพี่เอาตัวแบบ นั่นนะตามนั้นตามสูตร
เสร็จข้าละ
แล้วปกตินี้ ถ้าเป็นอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับถ้าเป็นปกติแล้วผมจะออกเป็นโอดินวิลเพื่อ เพิ่มความแรงในการโจมตีเข้ามาอีกนะในเรื่องของตัวแท้งนะครับอย่างซูเปอร์แมนผมก็ออกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ในเกมที่ผมอาจจะไม่ออกเอาแบบแท้งล้วนเอาแบบแท้งล้วนอ่ะ เอากูลงเอากูลงที อย่า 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 ปกติถ้ารัศมีประมาณนั้นผมน่าจะโดน หรือว่าเป็นดวงของผมวะ จริงปกติรัศมีนะเมื่อกี้ผมน่าจะโดน แต่มันดันไม่โดนซะได้ครับและแพนด้าออกตัดเลือดซะด้วย แสดงว่าเขาออกมาช่วยตัดยูเอะนะครับ
ขอโทษด้วย
จ้าอย่า อุตส่าห์นัดไม่เจ็บเลยว่ะทอนอย่ายิงเลย ที่บอกว่าอย่านี่อย่ายิงเลย เนี่ยไปทางกวนตีนแล้วนะ ทางกวนตีนแล้วล่ะ ไอเทมแพนด้านี่เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะบิวจาก โบเคนสเปียร์เปลี่ยนเป็นมูรามประสาทละ ตอนนี้เขาฟาร์มอยู่นะครับเงินเขาก็ไม่เยอะเอ้ยไม่ได้น้อยนะ ที่หนึ่งฝั่งเขานะครับ Rock Shield มาเลยตอนแรกผมจะขึ้นไปเป็น Shield of the Lost ไม่ก็เกาะสะท้อนนะครับตอนนี้
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญ
เลือกตามนี้ก่อนก็ได้ true damage ไม่มี Shield of the Lost สบายสบายเลยครับ เอ้ย Rock Shield Rock Shield ก็เดินปั่นโอ้เดินปั่นแบบนี้ ulti ยังไม่ได้กดด้วยแล้ว โอ้โหแล้วเอาสุดด้วยครับ โอ้โหแล้วเอาสุดด้วยครับ บอสแบบทันที ในเมื่อพวกนายไม่มีตัวละครแก้ทางของเรา <laughs> ประมาณนี้ครับหรือว่าท่านเพื่อนเลือกพิสุดท้ายเลยแล้วฝั่งเขาก็ตัวละครประมาณนี้ ตัวละครถามว่า offlane เลือกตัวอะไรที่มาชนดีพวกตัว burst ก็ได้ครับตัว burst อย่างเช่น วูคอง นะครับวูคอง ซูก้า เรียวมะแต่เรียวมะผมคิดว่าไม่ดีกว่าเรียวมะมัน น่ารำคาญนะ ตัวอื่นที่แบบ burst พวกซูก้าลิงยังพอได้แต่ลิงในช่วง late game เขาก็ไม่ล้วงเราแล้วนะไปล้วงคนอื่นแทนนะครับ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ประมาณนี้ ตัว burst ก็คือ1ชุดเดียวเต็มๆเราตายนะครับแต่เมื่อเราไม่ตายเราก็สวนด้วย ulti แค่นั้นเลย carry ก็บอกไปแล้วเนาะทีริเอย ไอจิ้วจิ้วอะลาวิวครับ อาเรนี่ไม่ควรนะอาเรนี่แบบตัวจังนี้จังไรเลย2,500เลยเหรอเพื่อน ระเบิดไอคิวอะ ย้ายเดี๋ยวก่อนไปถึงนะครับเราก็ใช้ skill อะไรให้เรียบร้อยลดเลือดไปนิดนึงเลี้ยงเลือดนิดนึงฮะ สไลด์แบบนี้ สไลด์แบบนี้ดึง ระเบิดแบบเต็มสูบสบายสบายครับตรงนี้ยาวๆแต่ไม่น่ากด ulti ตอนนี้ด้วยว่ะ กดล็อกชิวขู่ไว้ก็จะตีก็กดขู่ไว้ก่อนถอยมาเพื่อนมาละ เวทแดงเลยครับ เอ้า โอ้โหพายุหิมะของเตียวเซียนมันแรงเกินไปครับ เรียกว่าเดินไม่ออกกันเลยทีเดียว Let it go ดูเกล็ดหิมะได้สิอย่างที่เขาว่าครับ ช่วงนี้ก็มาแรงจริงครับเตียว ที่เล่นคู่กับคิกซิกนี่โคตรโหดเลยนะครับ คู่กับกบอ่ะใครดูแข่งได้ไหมเถื่อนจัด
ตอกตะปูย้ำลง
อันนี้ก็เวทตามปกติเลยตัวเรามันชนะอยู่แล้วครับแค่เมื่อกี้มันก็อันนี้ ตายด้วยเมื่อกี้นะ execute นะครับต้องระวังในเรื่องของเลือดที่มันลดเยอะเกินไปนะ บางทีห้าวความห้าวนี่ตายได้ครับ น่าจะมีป้อมกับความห้าวที่ทำให้เราตายได้
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ท่าธรรมดาก็
นี่อุตส่าห์ไปเล่นล่างนะไปเคลียร์ล่างกูต้องขึ้นวิ่งขึ้นบนบ้าดิ แต่ในเรื่องของเราก็ดีเหมือนกันนะได้ฟาร์มตังเหมือนกันจะได้ไอเทมแบบเต็มๆสักที
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ยังไม่แน่ใจนะตรงนี้เขามาเยอะเท่าไหร่นะครับมีโผล่มา2ตัวแล้วยูเอกกับซูก้า เล่น safe ไว้เพื่อนเราก็ออดีอยู่นะแอลขวานี่ใครเดินเข้าไปที่ตายครับนายสู้จริงหรอ เอาดี ตายเนี่ยไม่มี flicker ด้วย มีทอยมาเลยครับ
Slayer ให้ที
รำคาญโจเอะไม่ใช่หรอบางทีมันจิ้วจิ้วนั่นแรงครับ ไปเพื่อน
ช่วยดู
ฝั่งตรงข้ามตายไป2ฝั่งเราตายไป1ครับไปเลทมาดิเพื่อน
มีหนทาง
แน่ แน่ เนี่ย แล้วอยาก buff ได้ buff แดงจริงเลยอ้าว flicker ด้วย นั่นนะ เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย มันก็คงมีแค่ป้อมแต่ว่าเอาออกก่อน
เป็นข้าละ
สบายสบายเพื่อนก็ตีไป ประมาณนี้ทอนตีเราไม่แรงเท่าไหร่อะถามว่าแรงไหมมันก็แรงแหละแต่ก็ไม่เข้าครับ ปึ๊บ เซตประมาณนี้ไว้เดี๋ยวผมขึ้นเคียวด้วยดีกว่า อีกทีครับ เงินก็ตอนนี้ก็น่าจะซื้อ Blade of Eternity ไม่พออยู่ดีครับ สมมติว่าเรากดล็อกชิลใช่ไหมกดล็อกชิลปุ๊บขายล็อกชิลทิ้งอะไรอย่างงี้แล้วก็ขึ้นไปก่อเกิดนะครับ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ขอฟาร์มตังแป๊บ ได้พอจริงผมก็จะขายรองเท้าทิ้งด้วยนะครับ รองเท้ามือสอง เอ้า ดี
ศิลปะการต่อ
บทจะจบก็จบแบบง่ายๆสบายเหมือนกันเอาละ ลดเลือดกูทีป้อมนั่นแหละล็อกชิวอติ ฆ่าแบบเลือดเย็น ออกก่อนครับป้อมตีเราแรงกันไปแล้วก็นี่ขายทิ้งปุ๊บประมาณนี้ ตีเลยเพื่อน วาร์ป ดึงมาสักทีดิเพื่อนแม่ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวค้อนที่ draft แบบว่าง่ายๆที่สุดเลยก็ประมาณนี้ carry ก็บอกไปแล้วเนาะพวก offlane อย่างที่เจอแอสซินอะไรเงี้ยพวกตัวเร็วนาคอสผมก็ไม่ค่อยอยากเจอเหมือนกันนะมันทำเลน split lane เลยน่ารำคาญเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้กันสำหรับค้อนโตนะครับที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม damage ไป30เลยนะเว้ยแทงไปอีก40